นักกีฬาพร้อม
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะครับ เป็นเหลี่ยมแปรล่างข้ามหัวครับ
ได้แต้ม
ระหว่างเอร้อยเอ็ดกับป๋าโดมครับ แห่งค่ายร้อยเอ็ดครับ ส่วนทางด้านโน้นนะครับเป็นเจ้าเก่งบ้านบะขามครับเสื้อสีแดงครับกำลังถือตะกร้อกำลังจะเสิร์ฟครับ จับคู่กับ ชื่ออะไรนะตัวตีชื่ออะไรนะ
ยัน
อ๋อจับคู่กับเสียยันครับ ยันร้อยเอ็ดครับ เอ้ยไม่ใช่ครับยันขอนแก่นครับ แอดมินเบอร์ไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟไปครับยันเปิดได้ครับ ยกมาสวยครับ เอาเอร้อยเอ็ดเกี่ยวหลังเท้าครับ เอร้อยเอ็ดโมงดีครับ
ได้แต้ม
นี่เลยครับถ้าถามว่าตะกร้อเดี่ยวในเรื่องตีหัวครับ เอร้อยเอ็ดนี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับ
1เท่ากัน
แต้มอยู่ที่1เท่าครับ เก่งบ้านบะขามยกห่างครับ โมงยอดออกครับ แหมน้องเก่งยังยกไม่เข้าครับ ข้างในเต้เท่าไรไม่รู้เบิร์ด
ได้200,000ครับพี่
200,000เนี่ย
200,000
คู่นี้ชิงรางวัลกันอยู่ที่200,000 บาทนะครับ
เอาละครับผมคู่นี้นะครับผมเป็นทางด้านของเจ้า
2-1
แต้ม 2-1ครับเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟไปเสียยันปล่อยออกครับ
เอร้อยเอ็ดนะครับผมจะคู่กับป๋าโดมนะครับผม จากร้อยเอ็ดนะครับผม ทางด้านของเจ้าเก่งบ้านมะขามนะครับผมกับทางด้านของเจ้ายันนะครับผมเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะครับผมทางด้านเจ้ายันนะครับผมข้ามหัวกับทางด้านของเจ้าเอ
เก่งบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
2
แต้ม1-2ครับ
1-2ครับผม
เสิร์ฟปั่นมา
ดูป๋าโดมครับผมฝั่งนี้นะครับผมร้อยเอ็ดเอาแล้วครับผมเจ้าเก่งยกขึ้นมาให้เจ้ายันปักเข้าไป
ป่าโดมยกล้นไปเยอะครับน้องเก่งยกมาเสียยัน ตีดีครับ
ได้แต้ม
เสียครับผม
พูดถึงตัวยกนี้น้องเก่งยกดีกว่านะครับยกดีกว่าเสียโดมแน่นอนครับ
ครับผมป๋าโดมร้อยเอ็ดนะครับผมจับคู่กับเจ้าเอ
ส่วน
ทางด้านเก่งมาขามนะครับผมจับคู่กับทางด้านของเจ้ายันนะครับผมข้ามหัวครับผมเหลี่ยมนี้
ทางด้านเจ้าเอร้อยเอ็ดนี้ตีหัวดีกว่า
2เท่ากัน
เสียยันแน่นอนครับ
2-2ครับ
ดีกันคนละอย่างครับ
ข้ามมาเจ้าเอร้อยเอ็ดลากได้เลยนะครับผมดอกนี้ปักเข้าไปข้ามหัว
เอร้อยเอ็ดต้องลากเองครับ โบงข้ามหัวโอ้ออกไปเยอะครับ
ลูกเดียว จริงๆเงินรางวัล200,000 ครับ
มาลุ้นกันครับว่าจะออกใครครับ
ฝั่งละ100,000ครับผม
3-2
3-2ครับผมคู่นี้
3-2ครับ
ว่าอย่างไรป๋าโดมยกขึ้นมาเจ้าเอร้อยเอ็ดโมงยังไม่ตายครับลูกนี้ปักเข้าไปออก
เก่งเสิร์ฟหยอดมาป่าโดมยกได้ เอาติดเข่าครับ เสียยันลากเองโอ้ยโมงออกไปครับ บาดมากไหน ช่องไหน
เอาละครับผมนี่ครับผมเหลี่ยมข้ามหัวทางด้านของเจ้าเอนะครับผมกับทางด้านของป๋าโดมนะครับผมเหลี่ยมนี้
เหลือช่องนี้ไปคนหนึ่ง
2 3
2-3ครับผมตอนนี้ร้อยเอ็ดตาม
2-3 ครับเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟ
อ้าวโอ้ยยังอยู่ครับผม
พลิกเน็ต เสียยันยังเปิดได้ครับเก่งยกมา
ปักเข้าไป
โมงดีครับ
เปลี่ยนทรง
แหมนี่นะครับผมเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับผมนักสู้
ไอ้ เบิร์ต
ครับ
เขาเดินเอาเงิน200มาให้ยังเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวพี่ออกให้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอามาของ
3
อย่าลืมนะเด่นถ้าพี่ไปบอกแม่ไม่ค่าขนม200
2
น้องเก่งเสิร์ฟมาป๋าโดมยกห่างครับ
โอ้ป๋าโดมร้อยเอ็ดครับผมลูกนี้ เอร้อยเอ็ดตีไม่มีเหลือครับผมตอนนี้
เกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ
นี่คือตะกร้อคู่ในรายการคู่ที่8นะฮะฝั่งชุดสีเขียวนะฮะป๋าโดมกับเจ้าเอเล่ในศึกสีหัวสีแปรครับตัวกับขอนแก่นครับ
2 3
2-3 ครับผมนั่นคือเจ้าเอ
เอร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ไปเสียยันเปิดสวย
ข้ามไปครับผมขอนแก่นนั่นคือเจ้าเก่งบ้านมะขามยกขึ้นมาปักเข้าไป
ยกมาเสียยันโมงดีครับ
นี่นะครับผม ตีหัวแบบนี้ไม่มีเหลือครับผม สุดยอดครับผมแม่ ของทางด้านเสกนะครับผมเสกสุรินทร์ครับผม
3 2
3-2ครับ
3-2ครับ
เก่งบ้านบะขามเสิร์ฟมา
ว่าอย่างไรครับผมลูกนี้เจ้าเอร้อยเอ็ดปักเข้าไป
ป๋าโดมยกได้ครับ โมงสวยงามครับเอร้อยเอ็ดครับ
เอาแล้วครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ อยู่ด้วยกันครับผมจนจบคู่นะครับผมคู่สุดท้ายครับผม
2 3
เอร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
2-3 ครับผม
เสิร์ฟไป
มาดูทางด้านเจ้ายันตีบ้างครับผมอ้าวหล่นมานะครับผมปักเข้าให้
อ๋อเก่งมากบะขามยกล้นครับเอร้อยเอ็ดเล่นลูกสองเลยครับ
ได้แต้ม
นี่ครับผมเจ้าเอร้อยเอ็ดนะครับผมตัวจริงเสียงจริงครับผม ของแท้ครับ ตอนนี้แต้ม3-3ครับผม
3
3 เท่าครับ
เท่ากัน
เอร้อยเอ็ด
มีชิงเงินรางวัล200,000 นะครับผม
เสิร์ฟไป
ยกขึ้นมาปักเข้าไป
ยกมาเสียยันโมงดีครับ
ตะกร้อดี
ไม่เสียครับผม
ถือว่าเทคตัวได้สูงมากครับเสียยันครับ
บอลน้อยชนะครับผมบอลน้อยชนะนะครับผมก็รายงานผลนะครับผมป๋าโย่งก็ชนะทางด้านของป๋าหมานนะครับผมส่วนทางด้านเจ้าเข้าปังที
น้องเก่งบ้านบะขามนานๆจะได้เห็นลงเตะเดิมพันสัก
ทางด้านของเจ้าอา
3
ทีครับ
เท่ากัน
ทางด้านน้องเชียร์ก็ชนะ
แต้มอยู่ที่3เท่าครับ
เจ้าต้า เจ้าโดนะครับผมกับเจ้าตะนะครับผมกัมพูชาชนะทางด้านของนักร้อนครับก็เป็นเจ้าตุ้มกับเจ้าแบ็ค
เก่งเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาเอร้อยเอ็ดเปิด ขวาโดมยกสวยครับ
นะครับผมแล้วเมื่อกี้นี้เป็นทางด้านของ บอลมะขามชนะทางด้านหนึ่งบางชัน แล้วก็มีทางด้านของบุรีรัมย์ครับผมชิง2 ล้านบาทนะครับผมก็ชนะทางด้านของCEO
แข่งขันกันที่ 13 แต้มไม่มีดิวนะครับ
นะครับผม ขอบคุณครับผม
3 เท่ากัน
ตอนนี้แต้มอยู่ที่3เท่าครับ
3-3ครับ ไอเอสู้ๆขอบพระคุณครับผมให้กำลังใจนักกีฬาครับผม
น้องเก่งยกมา
ปักเข้าไป
ยันโมง เกือบโดนเกี่ยวครับ
เปลี่ยนทรง
อุ้มโคราชก็มาเนี่ย
โคราชมา
ไม่คันไม่เห็นเลี่ยมเลย เดี๋ยว
แต่ล่างข้ามหัวครับผมแบบนี้
3 เท่ากัน
ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 3เท่าครับ
3-3 ครับผม เก่งบ้านบะขามครับผม
เก่งบ้านบะขามเสิร์ฟมา
เสิร์ฟข้ามมาป๋าโดม
ป่าโดมเปิดเสียครับโดนค้างครับ
ได้แต้ม
4-3ครับผมตอนนี้ ป๋าโดมร้อยเอ็ดนะครับผมแต่ครับ
เอาละครับน้องเก่งเหมือนจะเห็นจุดแล้วครับ ถ้าน้องเก่งเห็นจุดนี้เอร้อยเอ็ดไม่ได้เปิดลูกเสิร์ฟแน่นอนครับ เก่งบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
4-3
4-3ครับผมทางด้านของเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟ
แต้ม 4-3ครับ น้องเก่ง เสิร์ฟเข้ากลางไม้เอร้อยเอ็ดเปิดสวย
ลูกนี้ป๋าโดมยกขึ้นมาปักเข้าไป
ป่าโดมยกสวยงามครับ ถ้ายกได้ก็ไม่มีปัญหาครับ
ไม่เหลือครับผม ครับผมจากเอร้อยเอ็ด ป๋าโดมร้อยเอ็ดครับผม มีนอกรายการไหมครับยังไม่แน่ครับผมนอกรายการ นอกรายการยังไม่แน่นอนครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้ 200 คนดูครับผมตอนนี้
เอร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
4
อย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผมตอนนี้หนีอย่างพริบตาครับผม
3-4ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟไปน้องเก่งรับมีเซนิดนึงครับแต่ยังยกสวยครับ
ครับนั่นคือเจ้าเก่งบ้านมะขาม ปักเข้ามา
โบกมาโอ้โหป่าโดมจะเปิดส้นครับ
เปลี่ยนส่ง
ป๋าโดมครับผมตอนนี้ ป๋าโดมจะคู่กับเจ้าเอครับ เก่งบ้านมะขามจะคู่กับเจ้ายันนะครับผมจากขอนแก่น
4-3
3 ครับตอนนี้
4-3ครับน้องเก่งเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟเข้ากลางมาเอร้อยเอ็ดเปิดครับ
เอร้อยเอ็ดป๋าโดม
ป่าโดมยกล้นหรือเปล่า
ปักเข้าไป
ล้นครับน้องเก่งยกขวา
ลงไป ตี
จะยันหยอดติดหลังเท้าเอร้อยเอ็ดครับ
โอ้โห ยังโยตีข้ามหัว
โบกข้ามหัวน้องเก่งยังอยู่รับได้ยังไงอ่ะโอ้
โอ้โห
รับได้ยังไงครับลูกนี้ครับ
มาแล้วฮะขอนแก่น
รับได้ยังไงวะยกได้ไงวะลูกนี้
เหลือเชื่อครับผมตอนนี้ครับผม
เหลือเชื่อ
สู้ๆขอบพระคุณครับผม
ทำคะแนนหนีห่างอยู่ที่2คะแนน
ให้กำลังใจนักกีฬาครับ
ต้นเกมนะอยู่ที่5-3 แต้ม
ฝั่งรวมไหม
ฮะ
ฝั่งรวมฝั่ง
ผมก็ฝั่งนู่นชอบนู่น
เห็นไหมยัง
ฮะ
เห็นไหมยัง
จับไม่มีเลย
ก็เสมอรับไง5-3เลย
ให้มือรับ
เก่งเขาจะไม่รับไง
เอามาดิจับพันนึงคนละครึ่งลูก
5-3
5-3ครับผมตอนนี้
น้องเก่งเถิบหยอดมาครับป่าโดมเอาหลุดครับ
ได้แต้ม
อีกหนึ่งคะแนนจากเกมเสิร์ฟขอนแก่นขึ้นนำที่ 6-3 นำทัพโดยเก่ง
เฮ้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เอาห้าสี่ไปเลย
มะขามและก็เสียยันเป็นบึงนะฮะในนามขอนแก่น4หัว4แปรมาแล้วกับนักกีฬาจากจังหวัดร้อยเอ็ดสู้ต่อเลยครับ
เฮ้ย
6-3
6-3ครับน้องเก่งเสิร์ฟครับ
6-3ครับตอนนี้
เสิร์ฟมาป่าดมเปิดยกห่างครับแก้ไขแล้วครับ น้องเก่งรับ1 2จะยันโด่งดีครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟออก 3-2
นักกีฬาแข่งขันนะครับ
เฮ้ยพูดออกสื่อไม่ได้เสียต่อ3-2เลย
สามรอง
ให้ลอง1,000
สามรอง
แหมราคาไปไกลละ5-2แล้ว อะไร5-4วะเอ้ยหนึ่ง
สามรอง
ฮะ ฝั่งทางบ้านบะขาม ขึ้นนำ7-3ครับ ราคาอะไรวะ2 รองว่ะ
ตอนนี้สกอร์ครึ่งแรก
แต้มอยู่ที่ 7-3 ครับผมตอนนี้
เป็นฝั่งขอนแก่นทีม นะฮะ นะครับภาพโดยเก่งวัดมะขามจากผู้เกษียณยันริมบึงนะครับ ท้าชนกับเอร้อยเอ็ดและก็ป่าโดมเงินรางวัลที่200,000 บาท
นี่นะครับผมแต้ม
ครึ่งแรกเป็นขอนแก่นขึ้นนำอยู่ที่7-3
อยู่ที่ 7-3ครับ
แต้ม
นักกีฬาพร้อม
7-3ครับ น้องเก่งบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
7-3 ครับผม
3
เสิร์ฟไป
ไปลูกนี้ออกครับผม
ลูกออกครับ เอร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้ม3-7ครับ
3 7
3-7ครับ
เสิร์ฟโป่งข้ามหัวเสียยันมา
ของเจ้าเก่ง
น้องเก่งยกสวยงามครับ
ปักเข้าไปยังโอ้โห
โอ้โหลูกนี้โหม่งไม่เต็มหัวนะครับ แต่ว่าป่าดมเกี่ยวไม่ได้ครับ
เอาแล้วครับผมตอนนี้
7 3
7-3ครับผมเจ้าเอร้อยเอ็ดกับทางด้านของเก่งมะขาม
7-3ครับ น้องเก่งเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไปป่าโดมเปิดสวย
ยกขึ้นมาปักเข้าไปไม่มีเหลือครับดอกนี้
ยกสวยงามครับ
เปลี่ยนส่ง
คู่นี้ชิงรางวัลกันอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับแข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดีลนะครับ
มาดูทางด้านของเจ้าเอร้อยเอ็ดครับผม
3 7
เอร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
3-7ครับผมดอกนี้
เสียยันเปิดสวย
บ้านมะขามไทยไปนิดออก
น้องเก่งยกสวยงามครับ โบงออกครับ
ก็ออก
โอ้ลูกนี้ยกสวยแล้วนะครับโมงผิดเหลี่ยมครับ
บ้านมะขามยกมาแต่ทางด้านของเจ้ายันในโมงอครับดอกนี้
4 7
4-7 ครับเอร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
4-7 ครับผม ข้ามาเจ้ายันนะครับผมเปิดดีเจ้าเก่งบ้านมะขาม
เก่งบ้านประขาม ยกสวย
ปักเข้าไป
โมงดีครับ
แต่ก็ดี
ดีครับดอกนี้
4-7 7-4
แต้มอยู่ที่7-4ครับผม
7 4
7-4ครับเก่งบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
มะขามจะไปไหนครับดอกนี้
ใส่ป๋าโดมครับ
ไปครับผมป๋าโดมเจ้าเอละเอียดปักเข้าไป
ป๋าโดมยกต่ำนะครับยอโดนเกี่ยวหลังเท้าครับ ห่างครับ ป๋าโดมเกี่ยว ยกมา
เอาแล้วครับผมตอนนี้เร็วขอบคุณครับผม
สวยงามครับ เก็บแต้มไม่ได้ครับ
มันครับผมขอนอนก่อนขอบพระคุณครับ
4 7
4-7ครับ
4-7ครับ เอร้อยเอ็ดโป่งข้ามหัวเสียยันมาน้องเก่งยก
มาขามปักเข้าไปอ๋อ
สวยงามครับ เอ้าโบกออกอีกแล้วครับ
อ้าวเฮ้ย
เยี่ยมไม่เอาแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงดวงแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยสายชิวโคราชอ้นอะไรนะคอมเมนต์น่ะ
มันครับขอนอนก่อนไม่ไหวง่วงง่วง ง่วงขอนอนก่อน
มันครับขอนอนก่อน
นอนก่อนเด้อครับเดี๋ยวมาเบิ่งย้อนหลังครับผมง่วงขอบพระคุณครับผม ไม่ไหวก็ต้องนอนแล้วครับผม
ฝั่งทางร้อยเอ็ดไล่มาเป็น5-7ครับ เดี๋ยวอ้นเดี่ยวแพ้แอมโอ้ยฟองเดียว
ตอนนี้แต้มอยู่ที่5-7ครับผม
ทำ5-7ครับ เรียร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
7
5-7ครับ
ใส่เสียยัน น้องเก่งยกสวยงามครับ
เปลี่ยนส่ง
เขาบอกเสียยันนี่ยันนี่เดี่ยวดีเนี่ย
7 5
7-5ครับผม
7-5ครับ เก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
แฟนเรียกร้องอยากเห็นพี่เบิร์ดเดียวกับเก่งบ้านมะขามเอาว่ากันไปครับ ยกขึ้นมาจะเอเลยตี
ห่างครับ โบงมาเสียยันเปิดซ้ายน้องเก่งยกซ้าย
เกี่ยว ปักเข้าไปโดนเกี่ยวว่าไป
โบงไปโดนเกี่ยวเอร้อยเอ็ดลากเองล้น
ปักเข้าไป
เอาละครับเก็บแต้มหรือเปล่า
ปักเข้าไปโดน
เอร้อยเอ็ดเกี่ยวหลังเท้าครับ
โอ้โห
ยกมาห่าง
ตีโดนเกี่ยว
เก่งเกี่ยวครับ เอาไหม เก่งโบงเองครับโดนเกี่ยวซ้าย
ตีโอ้โห โดนเกี่ยว
เอเอาไหมเกี่ยวขวา
ตีโอ้โห โดนเกี่ยวลูกนี้
เอาแต้มหรือเปล่ายังอยู่โอ้โดนตัวเอร้อยเอ็ดครับโอ้โหช็อตนี้อย่างมันครับ
ดอกนี้ครับผม
น้องเก่งก็โมงดีแล้วนะครับแต่ว่าติดซ้ายเอร้อยเอ็ดครับ
โอ้โห
คนที่เหนื่อยไม่ใช่ใครที่ไหนครับเอร้อยเอ็ดครับ
แน่นอน โอ้ยลูกนี้แน่นอนจริงๆครับผมเจ้าเอ
8 5
8-5ครับผมตอนนี้
8-5ครับ เก่งบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ป๋าโดม
อดมเอา แตกลูกเสิร์ฟง่ายๆครับลูกนี้ครับ
โอเคครับผม มันเป็นรถเกี่ยวครับผมขอบพระคุณครับผม
ฝั่งทางบ้านบะขามไล่มาเป็น9-5ครับ
ต่อไปนี้ขอเวลานอกนะครับ
ร้อยเอ็ดขอเวลานอกครับผมตอนนี้
ฝั่งทางบ้านบะขามได้เสิร์ฟครับ
นักกีฬาพร้อม
ชัดมากครับผมขอบพระคุณ
9-5
9-5ครับ เก่งบ้านบะขามเสิร์ฟ
ว่าอย่างไรครับผม
ยังอยู่ครับไม่เสียครับเอร้อยเอ็ดมงหยอดไม่ข้ามครับ
บักเข้าไป ไม่เข้า
ป่าดมยกไม่เข้าจุดนะครับลูกนี้ครับค่อนข้างห่างครับ เอร้อยเอ็ดตัดสินใจหยอดไม่ข้ามครับ หนีไปเป็น10-5ครับ
แต้มอยู่ที่10-5แล้วครับผมตอนนี้
เก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
10 5
10-5ครับผม เก่งบ้านมะขาม
น้องเก่งเสิร์ฟไป ป่าดมรับได้ครับ
ยกขึ้นมา
ยกมาเอร้อยเอ็ด
ปักเข้าไป
ยังอยู่ครับแหมยังเถียงครับเสียยันครับ
5 10
5-10ครับ
5-10
เอร้อยเอ็ดโป่งข้ามหัวเสียยันมา
ว่าอย่างไรลูกนี้
น้องเก่งยกห่างนิดนึงครับ
ปักเข้าไปอ๋อ
โมงออกไปเยอะครับ
ก็
เทคตัวได้สูงนะครับแต่ว่า ก้นลงไวมากครับลูกนี้ครับ
ได้อยู่ครับผมเอาว่า
จังหวะโมงผิดเหลี่ยมแบบนี้ไป3ลูกแล้วนะครับ
6
6-10ครับ
10
เอร้อยเอ็ด
ต่อ10ครับผม
เสิร์ฟ โป่งข้ามหัวอีกรอบครับ
ว่าอย่างไรครับผมลูกนี้
เก่งบ้านมะขามยกสวยงามครับ
ปักเข้าไปโอ้โห
ลูกดีครับ
ก็ดี
แหมเรียกว่าโมงแบบทิ้งตัวเลยนะครับเสียยันครับ
ทางด้านของเก่งบ้านมะขามครับผมเป็นฝ่ายส่ง
10 6
10-6ครับผม
10-6ครับเก่งบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไปป่าโดมยก
ว่าอย่างไรป่าโดมยกขึ้นมาเจ้าเออะไรปักเข้าไปโอ้โหโดนเกี่ยวแต่ก็อยู่ครับผมดอกนี้
ห่างครับ โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ
โดนติดสนามนะครับเอาว่ากันไปครับผม ให้กำลังใจนักกีฬาครับผม ทั้งสองฝั่ง
6 10
6-10 ครับ
6-10 ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาเสียยันเปิดสวยน้องเก่งยกห่างนิดนึงครับ
มาปักเข้าไป
แต่ยังตีได้ดีครับ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่10-6ครับผม
10-6ครับ
ต่อ6ครับ
น้องเก่งเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ว่าอย่างไร
เสิร์ฟไปเอร้อยเอ็ดเปิดสวยครับ
นี้
ป่าโดมยกต่ำครับ
นี่โอ้โหยังครับผมดอกนี้
ยังอยู่ น้องเก่งแก้ไขข้ามไปเอร้อยเอ็ดเปิดหลังเท้าเอ้าล้นข้ามมาครับ
แก้ข้ามไปครับผม นี่เป็นแต้ม
ถือว่าเสียยันไวมากครับลูกนี้ครับจังหวะโมงยัดตัวยังก้มหัวเปิดทันครับ
เอง
หนีไปเป็น11-5 11-6ครับ
อันนี้ดูขาดครับผมหนึ่งบอลชนะทางด้านของเจ้าบอลชนะครับผม
เก่งบ้านบักขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอร้อยเอ็ดเปิด
ว่าอย่างไรเจ้าเอร้อยเอ็ดโอ้โหโดนเกี่ยวครับ
เอร้อยเอ็ดโอ้โห โดนหลังเท้าล้นข้ามไปครับถือว่าเสียนะครับ
มองแรงมากครับผม
เหลี่ยมนี้สู้กันในเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรเท่านั้นนะครับ
โอเคครับผมขอนอนก่อนครับผมขอบพระคุณครับผมนอนง่วงก็ต้องนอนนะครับผม
ข้ามอย่างอื่นไม่ได้นะครับ
6-11ครับ
6-11ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาเสียยันเปิดสวยงามครับ
ว่าอย่างไรลูกนี้
น้องเก่งยกสวยงาม
ปักเข้าไปออก
เอ้า โบกไปเหลี่ยมเดิมเลยครับ
นะครับผมตอนนี้ได้แต้มได้1แต้มได้แต้ม
โบกพลาดแบบนี้ไป 4ลูกแล้วนะครับ เหมือนเทคตัวขึ้นไม่สูงตามที่ต้องการครับ
สีบ้านมาขาขอบคุณครับผม
7-11ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาเสียยันเปิดสวย ยกสวยงามมากครับ
ปักเข้าไป
โมงดีครับ
หลงตุกๆเลยเอาว่ากันไปครับผม
ไอ้ฮันกลับเลยเด็ดจบนี่ ฮะ
11-7ครับผมบัวนี่ โดนละเอียด
เอาก็นอนบ้านนี่บ้านผมห่างจากนี่โลเดียวนี่
ยกขึ้นมาปักเข้าไปไม่มีเหลือครับ
บ้านผมอยู่ซอยข้างๆ <laughs>
เก่งบ้านมะขามนะครับผมจะคู่กับทางด้านของเจ้ายันนะครับผมจากขอนแก่น นี่ร้อยเอ็ดนะครับผมจับคู่กับมาโดมนะครับผมข้ามหัว
ฮะ แม่ก็ อ๋อมีคุณ
มาครับผม มาขามหยอดโอ้โห
แม่น เสียยันหยอดได้ดีครับ
ลูกนี้ถือว่าดีครับผมลูกนี้เจอยันหยอด
ถ้าจบก็ปิดเลย อาชีไลไปสนามไอ้คุณโจรต่อหรอ เบิร์ดไหลไปสนามคุณโจรต่อไหมเนี่ย
โว้ยไปจะไหนไปมันจะมีแรงไฟตี คิดว่า
เอาเผื่อคู่เขามันใส่กันเนาะ
มันจะมีแรงอย่างที่ไหน ถ้าเป็นไฟกับเพื่อนแห้งเลยดิ
<laughs>
เอา
71 ครับ
7-11 ครับผมจะมีปฏิหารย์หรือเปล่าสำหรับร้อยเอ็ด
เอร้อยเอ็ด
ว่าอย่างไร
ยกสวยงามครับ
ล้นมาโอ้โห
เสียยันมงได้ดีครับ
ก็ดีครับพวกนี้ เราเชียร์ชัดเจนขอบพระคุณครับผม คู่ต่อไป ไม่แน่ใจครับผม
เก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
หรือเปล่า
11-7
11-7 ครับ
7-7 ครับผม หยอดข้ามมา
เติบยอป่าโดมครับ
ปักเข้าไปดี
โอ้โหเอร้อยเอ็ดมงพลิกเน็ตลงครับ ป่าโดมยกต่ำมากครับลูกนี้ครับเอร้อยเอ็ดเกือบมงไม่ทันครับ
ตาเป็นมะเร็งเหมือนกันกับเบิร์ดนางรองเมื่อคืน
เหรอ แต่กินใส่นะ
เองสกินใส่
เกมแรกการตลาด
เกมแรกการตลาด เกมที่สองเป็นไงนะ
<laughs> ผมว่าจะนอนแล้วผมยังอดมาดู
เงาหนีชัดเจนครับ
อดดูไลฟ์สดไม่ได้เหรอเมื่อคืน
ไลฟ์สดไม่ได้
7-11
7-11ครับเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาเสียยันเปิดสวย
7-11ครับผม
ยกสวยงามมากครับ
ด้านเสียยัน
ถ้ายกสวยก็ได้เล่นทางแหละครับลูกนี้ครับ
ดีมากครับลูกนี้ยัน
11-7
7-7 ครับผม
11-7ครับ เก่งบ้านบะขามเสิร์ฟ
ป่าโดมร้อยเอ็ด
ป่าโดมเปิดได้ครับยกมาสวยงามครับ
ปักเข้าไปเช็คบินพอครับ
ถ้ายกได้ก็ไม่เหลือครับ
7-11 ครับผม
7-11ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟโป่งมาเสียยันเปิดสวยน้องเก่ง ยกห่างนิดนึงครับ
ปักก็ให้
โมงพลิกเน็ตครับ
ไม่มีเหลือครับผมดอกนี้ ลงภาพชัดเจนครับผมภาพชัดมากขอบพระคุณครับผม
11-7
เก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ต่อ 7ครับผม
11-7เสิร์ฟไปป่าโดเปิดหัวมีถลำครับ
ปักเข้าไป
โอ้โหลูกนี้เกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับเอร้อยเอ็ดครับ
ไม่มีเหลือครับดอกนี้ ว่ากันไปครับผม
7-11
7-11 ครับ
7-11 ครับ เอร้อยเอ็ดเสิร์ฟเข้ากลางน้องเก่งรับสวย ยกขวาเลยครับลูกนี้ครับ เสียยัน
เปลี่ยนทรง
โหม่งได้ดีครับ
11-7
11-7 ครับ
11-7 ครับ เอร้อยเอ็ดลากเองครับ โมงเช็ดบางๆสวยงามครับ
จากดูโพสต์ติดที่เมื่อวานนี้นะครับผมจบก็บางทีกับทางด้านของเด็กของเอลานะครับผมค่าตี200,000นะครับผม ต้องถามฝั่งนู้นก่อนแล้วครับผม
7-11
7-11ครับเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟ
7-11ครับ
เสียยันเปิดสวย น้องเก่งยกสวยงามครับ โดนเกี่ยวหลังเท้าครับป่าโดมยก
เกี่ยว ปักเข้าไป
เอร้อยเอ็ดแก้ไขมาเสียยันเปิด
เอาเฮ้ยเจ้าเอ้ยเก่ง
ไม่ดีเท่าไหร่น้องเก่งลากเอง
โอ้
โอ้โหโบกไม่ข้ามครับ
ย
ไล่มาเป็น8-11ครับ
ตอนนี้แต้ม8-11ครับผมตอนนี้ แต่ไม่ถึงแต้มนะครับผมตอนนี้เป็นแต้ม8-11นะครับผมตอนนี้
8-11
8-11ครับผม
8-11ครับเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟมา
ปักเข้าไปยังอยู่
เสียยันมงเอ้ยติดหลังเท้าครับเอ
เข้าไป
โมงมาโดนเกี่ยว เสียยันโอ้โหมงสกิดได้ครับ แสดงว่าแทงสนุกบ่อยครับลูกนี้เช็ดบางได้สวยงามครับ
เจ็บบางๆครับผมดอกนี้
11-8
7-8ครับผม
11-8ครับเก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
โดมร้อยเอ็ดยกขึ้นมา นี
เอ่โมงโดนเกี่ยวครับ เสียยัน ติดเข่า เอ โดนเกี่ยวเก่ง โมงเองครับ สวยงามครับ น้องเก่งต้องปิดฉากเองครับลูกนี้ครับ
ลูกเดียวเกมครับ
เหลือลูกเดียวเกมครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม 12-8
12-8ครับเก่งบ้านประขามเสิร์ฟ
2-8ครับผม
ไปป่าดม เอาเสียแล้วครับเกมเลยครับ
ฝ่ายเก่งบ้านมะขามเป็นฝ่าย ด้วยสกอร์ 13-8
ขอบคุณครับผม
จบเกมครับค่ายบ้านมะขามเอาชนะค่ายร้อยเอ็ดไปได้ด้วยสกอร์ 13-8 ครับ
สุดยอดทั้งคู่ในคู่ในรายการคู่ที่ 8 เป็นการแข่งขันประกอบเซียนเลยทีเดียวครับเหลี่ยมนี้เสียยันริมบึง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
จับคู่กับน้องเก่งบ้านมะขามครับคว้าชัยชนะเหนือเจ้าเอเล่และก็ป๋าโดมไปด้วยสกอร์ 13-8 แต้ม เป็นเกมใหญ่ครั้งที่2ของชีวิตของ